อ๋ออยู่คนเดียวอ่ะสวัสดีครับคอลเลนครับสวัสดีครับโอ้
คัลเลนค่ะตอนนี้จูดี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคณะชื่อภาษาอังกฤษว่าไงคณะ
Tourism and Service.
Tourism
อ่า tourism อ่าครับ
โปรแกรม Yeah, they want to know about they want to know I'm gonna talk to them and inspire them about เขาเรียกอะไรนะ
อ่า
Soft power.
Soft power soft power and
อะไรนะ อ๋อ
about charming on your channel Karen HateBerry เออ
อ่าเหรอ
Say something for
แต่ไม่รู้ต้องพูดอะไรแต่ช่วงนี้เขาเล่นไปทั่วไทยไปเที่ยวบ่อยๆเยอะๆครับช่วงนี้เร็วรู้สึกว่าจริงๆเมืองไทยสวยมากเร็วเรียนเมืองไทยเป็นยังไงแบบนี้เร็วเขาเล่นอยากบอกทุกคนว่าต้องภูมิใจเองเป็นคนไทยครับจริงๆครับ
เย้
ครับ
คัลเลนครับขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยว
เออให้
จะได้ดู EP ใหม่เมื่อไหร่น้อง ๆ ถาม
อ๋ออาจจะวันอาทิตย์แต่ยังไม่รู้ครับไม่แน่ๆครับแต่ครับ
ยังไม่รู้เวลาเนาะ EP ใหม่เป็นจังหวัดตรังใช่ไหมคะ จังหวัดตรัง EP 2เนาะ
อ่าตรัง EP 2ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับคัลเลนคร
โอเคครับ
ับ
ทุกคนให้สนุกสนุกกับจูดี้มากๆครับเจอกันครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคัลเลนครับ Thank you, thank you.
ครับ ครับ